แดดมาแล้วพี่น้องมาผิงแดดเด้อมื้อนี้ก็หนาวคือเก่า มาผิงแดดให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเฮาเนาะค่ะดอกหญ้าก็สวยสวยเบิ่ง แม้แต่จะติดดินแต่ยังทรง คงความสวยให้กับเราได้ดูเนาะแดดหญ้าไหม เบิ่งปลิวไหวไปมานะคะงามหลาย นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติสร้างความสวยงามนะคะมาเด้อมาเด้อมาผิงแดดลมหนาวมาแล้วค่ะ มาให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเนาะค่ะรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องพาชมบรรยากาศเด้อค่ะมื้อนี้ก็หนาวค่ะ แดดออกตอนนี้ก็พิงแดด แต่ว่าก็คงความหนาวได้คือเก่า นี่ค่ะกล้วยข้าวก่ำเฮาเด้นี่ กล้วยตะกี้เนาะ ออกเป็นสีข้าวก่ำแล้วเด้ค่ะนี่ แต่ว่าตอนนี้กลายพันธุ์ต้นเก่านี่แหละค่ะอยู่นี่ต้นแม่ก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นพันธุ์เขียวแล้วไหมคะ แต่ว่าแรกๆก็เป็นเขียวอยู่แต่ว่าต่อมาก็เป็นสีขาวก่ำ สีดำเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ เป็นสีเขียวสีเหลืองมาค่ะสุกเป็นสีเหลืองแต่หน่วยงามค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะคือบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาค่ะว้าวฟ้าก็สมางามแต่เนาะบัดนี้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาฟ้างามค่ะฟ้าโปร่งใสแต่ว่าก็มีลมด้วยค่ะ อืมมาอีกแล้วลมหนาวหนาว ลมหนาวลมหนาวมาบัดใดก็หนาวบัดนั้นเนาะค่ะใส่เสื้อกันหนาวเด้อผู้ใดออกบ้านไป ผู้ใดเอ่อไปทำงานทำการก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเจ้าของเด้อค่ะ รักษาสุขภาพไว้หน้าหนาวเราสิบ่ได้เป็น หวัดเป็นไอเนาะค่ะ เราจะได้ทำงานได้ปกติ นี่คือบรรยากาศบ้านเฮาค่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องบ่ฮู้ว่าหนาวบ่อากาศทางนั้นแล้วก็มาชมทางนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง กล้วยเฮาเครือนี่หน่วยเต็มหมดเด้อค่ะใกล้จะได้กินแล้ว ใกล้จะได้เก็บแล้วใกล้จะได้ตัดแล้ว หน่วยใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ คงจะเป็นต้นอ่ากุมภานี่คงจะได้ตัดแล้วมั้งค่ะนี่ รอกินเนาะค่ะนี่ก็เครือใหญ่คักเลยค่ะนี่ หน่วยใหญ่แต่ว่าเขา มีลูกหลายหวีที่กัดจัดเลยเดี๋ยวเลื่อยใบตัวนี้ออกให้เขาจักนิดนึง เขาสิได้ โตขึ้นมาแบบเต็มที่เนาะค่ะจะได้ย่อน เครือมาเต็มที่ อืม เอาห้างนกออกให้น้ำจักหน่อยก่อน อย่ามีลูกเด้อ อืมลงมาแล้วเครือใหญ่เด้อค่ะนี่เครือใหญ่เครือใหญ่หลายก็เฮ็ดให้หน่วยจีมกันเนาะค่ะ บ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่เขาก็เครือใหญ่แหมค่ะ เบิ่งแล้วค่ะใกล้สิแก่คือกันล่ะค่ะเพื่อน ว้าวลมมาอีกแล้ว ผัดมาวีวีก็อีกเครือหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าลูกเขาบ่ทันได้ใหญ่ปานใด อีกโดนค่ะอีกเป็นเดือนถึงจะใหญ่เนาะค่ะ พุ่นค่ะอีกเครือหนึ่งก็อยู่ทางพุ่นค่ะ นี่คือกำลังออกเลยค่ะนี่ ก็มีหลายเครือเนาะค่ะสามเครือสี่เครือแล้วเนาะค่ะฝั่งทางนี้ก็มีคือกันเด้อค่ะ มีคือกันค่ะนั่นก็เครือใหญ่อยู่ค่ะ นี่ก็เครือใหญ่ค่ะเลยเดี๋ยวจะไปสอยห้างนกออกให้เขาก่อนค่ะเขาจะได้เจริญเติบโตเต็มที่เนาะค่ะ นี่โน่นอีกเครือหนึ่งค่ะ สรุปแล้วเขามีหลายเครือกันอยู่ค่ะพอจะได้กินอยู่ค่ะกล้วยขึ้นฟ้าแล้วล่องหันหน้าลงดินมันก็นะ นี่คือสวนครัวเฮาค่ะ นี่คือกวางตุ้ง เก็บจะว่าเท่าใดอะเด้ค่ะนี่ ดอกเขาก็กำลังงาม เก็บหลายแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวจะเก็บไปหนึ่งปลาเด้อมื้อนี้ กระเจี๊ยบเฮาก็ว่ายซะแล้ว ตอนนี้แตงเฮากำลัง เกิดขึ้นมาเนาะค่ะกำลังงอกขึ้นมา บูดินขึ้นมาแล้วตุปุตะปีแล้วเด้อค่ะนี่แต่ว่าบ่ทันยังไงเขาขึ้นตอนนี้เขาล่มอยู่ไหมค่ะ โดนล่มแล้วเขาจะชะงักเนาะค่ะเขาจะแคระแกรนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ